โอเคครับผมไม่ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะผมเป็นใครผมชื่อมุชื่อ Musame วันนี้เราอยู่ในช่องมุช่อง Musame ยาสโกะกันอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ผมจะมาบอกสาเหตุว่าทำไมผมถึงไม่อัดคลิป ถึงไม่ทำไมถึงไม่ค่อยลงคลิปลงคลิปช้าจัง เนื่องจากข้อแรกคือ speedrun หน่อยนะครับ ทุยแต่ผมพูดเร็วหน่อยนะครับนะใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ช่องกับผมด้วยละกันก็และก็อย่าลืมกดติดตามคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆไว้ลิ้นพันไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะหาคอนเทนต์อะไรฮาๆแปลกๆมาแน่แต่ขอเวลาใครมีแอปอัดวิดีโอ ก็บอกผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์เดี๋ยวผมจะโหลดเอออะไรว่าออมเล็ตมาแน่ออมเล็ตมาไลฟ์แน่นะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อนนะพูดอะไรต่อวะ สาเหตุที่ผมไม่ลงเออ ไม่ใช่สาเหตุที่ผมไม่ค่อยลงเนื่องจากว่า ไอแอปตัวเนี้ย มันกวนตีนซึ่งผมกดหยุดอัดไปแล้วผมกดอัด Stardew Valley อัด Stardew Valley เออแล้วมันยังไงวะต่อวะ <laughs> เออ ต้องขอประทานอภัยกับคำไม่สุภาพก่อนด้วยแล้วกันนะก่อนก่อนที่จะพูดนับต่อจากนี้ไปทุกคลิปเลยต้องพูดแต่ว่าลืมตลอด เรามาพูดตอนท้ายๆบ้างเออ แต่ แอปนี้มันจังไรคือผมอัด Stardew Valley เป็นอัด Stardew Valley สี่รอบแล้ว ขอย้ำนะครับสี่รอบ คือเป็นสี่รอบที่สนุกและเบื่อเบื่อไปพร้อมกัน แล้วสรุปเป็นไงอัดเสร็จปุ๊บอ่า ไฟเสีย เฮ้เฮ้สุดยอด ไฟเสียเราแบบเฮ้ยผมท้อว่ะเอาจริงนะ นี่คือสาเหตุที่ผมไลฟ์อ่ะเออ ข้อมูลไม่เต็มบ้างเออต้องขอประทาน ประทานอภัยกับ อ่ากับอะไรวะกับกับกับเสียงรอบนอกด้วยเนื่องจากว่า ตั้งเล่นอยู่นอกบ้าน นะครับ เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วเอออัดที่สาเหตุแต่ว่าเสียงไมค์มันจืดนะ <laughs> กี่นาทีวะ เดี๋ยวผมจะหาอะไรแปลกๆมาเล่นแน่เดี๋ยวไอ้พวกเกม Survival พวกนี้น่าจะไม่ นะครับเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าเนื่องจากว่า ทาง ดับเบิลยู จี บอกว่าเออน่าจะอาทิตย์หน้านะอัปเดตเดี๋ยวโอ้ เอ้ย ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ทนรอไปก่อน คุยครับ <laughs> จะหาอะไรแปลกๆแน่ Modern of Warship อัดไม่ได้เนื่องจากว่ากระตุก กระตุกตอนตอนเล่นนะครับ เพราะขนาดเกมยังแดกกราฟิกไปละ เออ ก็ช่วยเออแนะนำแอปอัดคลิปวิดีโอที่ดีๆหน่อยด้วยหน่อยก็ดีนะครับ เพื่อในการทำคลิปของผมนะผู้ติดตามสามสิบคนละโอ้ดีใจจัง เออ เออนั้นก็ตัดไป ตัดไปอ่าตัดไปช่วงอีกหน้าหนึ่งแล้วกัน โอเคนะ นี่ อ่า จะพูดยังไงดีอะเออ ผมสร้างกลุ่มไว้ละ กลุ่มสำหรับ เออ channel พวกละ channel ผมนะ เรียกว่าศูนย์ศูนย์ศูนย์บัญชาการ Musame ทำไมเราต้องออกเสียงแบบนี้ด้วย กลุ่มนี้จะเป็นส่งเกี่ยวกับมีมความฮาสำหรับผู้ติดตามนะครับนะ อะไรเนี่ย ช่างมันก่อน อะไรพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวตามมาทีหลัง ตามมาทีหลังกลุ่มนี้จะเป็นเกี่ยวกับความฮาส่งมีมอะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าเลยเถิดจนเกินไปนะครับ นี่ก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายด้วยนะครับ ก็ก็ตามนี้สำหรับ เออ แล้วก็จะมีการแข่งขันด้วยเฉพาะ แข่งขัน แข่งขันประจำประจำอาทิตย์ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เดือนก็พอ ตังค์ไม่พอใช้ ตังค์ไม่พอ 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 การแข่งง่ายๆ การแข่ง World of Tank นั่นเอง ชนะ เออ ไม่รู้ดิ เดี๋ยว หัวข้อแป๊บหนึ่งเช็คดูก่อน คุณกิจกรรม กิจกรรม เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ชนะได้อะไร ได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อย อันดับสองได้เจ็ดสิบห้า อันดับสามได้ห้าสิบ อันดับสี่ระวังปลอบใจได้ยี่สิบห้าพอ <laughs> ง่ายจังเลย ไฟล์ กิจกรรม เดี๋ยวเขาว่ากัน หัวข้อ ศูนย์ว่างเปล่า นะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ามาร่วมด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็ตามที่ผมพูดไปละ นี่คำอธิบายง่ายๆนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาด้วยแล้วกัน อ่ะ แค่นี้อ่ะ แค่นี้อ่ะ เออ เอาเอาไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันเมื่อชาติต้องการครับผม นะครับ ผมไปละกดดิ กดเซ่เป็นไรในรับวันยิงบ้านของเราเออเฮ้ย